สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์อะไรนะทำไมนะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ทุกคนต้องเคยเจอ ถ้าคุณมีแมว
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปริศนาแห่งโลกแมวที่หลายคนสงสัย ทำไม ทำไมเจ้าเหมียวถึงจ้องหน้าเราแบบไม่กระพริบตาเลยล่ะ
ฮ่าจริง บางทีผมรู้สึกเหมือนถูกเจ้าเหมียวสะกดจิต ราวกับมันจะบอกว่ามนุษย์เจ้าจะยอมจำนนต่อข้า
อ้าวอย่าเพิ่งกลัวไป วันนี้เราจะมาแกะรอยพฤติกรรมนี้กัน ว่าทำไมแมวถึงจ้องหน้าเรา แล้วมันอยากสื่ออะไรกันแน่ ไปลุยกันเลย
โอเค เริ่มเลยดีกว่า ผมว่าทุกคนที่เลี้ยงแมวต้องเคยเจอโมเมนต์นี้แน่ๆ นั่งอยู่ดีๆ เจ้าเหมียวก็หันมามอง ตาโตๆแบบจ้องลึกถึงวิญญาณ
ใช่ แล้วบางทีมันนั่งจ้องนานมาก จนเรานี่แหละที่เริ่มเขินเอง เริ่มคิดว่า เอ๊ะ หน้าฉันมีอะไรติดหรือเปล่านะ
ฮ่าฮ่าหรือบางทีก็รู้สึกผิด เหมือนมันรู้ว่าเมื่อเช้าฉันแอบกินปลาทูไปชิ้นหนึ่ง
อะ อย่าเพิ่งไปเรื่องปลาทู แต่จริง ๆ นะ การที่แมวจ้องหน้าเราน่ะ มันมีเหตุผลหลายอย่างเลย วิทยาศาสตร์เขาบอกว่า มันเกี่ยวกับพฤติกรรมตามสัญชาตญาณของแมวล้วนๆ
โห จริงดิ ผมคิดว่าเจ้าเหมียวแค่อยากแกล้งให้ผมกลัวเฉยๆ สัญชาตญาณอะไรเหรอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เหตุผลแรกเลยนะ แมวเป็นสัตว์นักล่าโดยธรรมชาติ การจ้องเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ skill นักล่าของมัน
อ๋อ เหมือนมันกำลังเล็งเหยื่อใช่ไหม แล้วผมคือเหยื่อหรือเปล่านะ
<laughs> ใจเย็น ไม่ถึงกับเล็งเราเป็นเหยื่อหรอก แต่การจ้องเนี่ยเป็นวิธีที่แมวใช้ในการสังเกตสิ่งรอบตัว มันจะจับตาดูทุกอย่างในสภาพแวดล้อม รวมถึงเราเพื่อดูว่าสถานการณ์นี้ปลอดภัยไหม หรือว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า
โอเค เข้าใจแล้ว เหมือนมันสแกนเราอยู่ใช่ไหม แบบมนุษย์คนนี้จะให้อาหารกูไหม หรือจะแค่ลูบหัวและจากไป
ถูกต้อง แล้วยิ่งถ้าแมวรู้สึกสบายใจกับเรา มันจะจ้องเพื่อสื่อสารด้วย แบบว่า เฮ้ยมนุษย์ ฉันไว้ใจในนะ
โห น่ารักอะ่ะ แต่เดี๋ยวนะ บางทีเจ้าเหมียวของผมจ้องแล้วทำหน้านิ่งมาก แบบไม่ยิ้มไม่ขยับเลย ผมควรจะดีใจหรือกลัวดี
<laughs> อันนี้ต้องดูบริบทนะ ถ้าแมวจ้องเราแล้วตากลมโต หางนิ่ง ๆ ไม่กระดิก แปลว่ามันน่าจะแค่อยากรู้อยากเห็น หรืออาจจะกำลังรออะไรจากเรา
รออะไร รออาหารหรือเปล่า เพราะผมรู้สึกว่าเจ้าเหมียวจ้องผมหนักสุดตอนผมถือถุงอาหารแมว
นั่นแหละ เหตุผลที่สองที่แมวจ้องหน้าเราเนี่ย บางทีมันคือการขออะไรสักอย่าง เช่น อาหาร ขนม หรืออยากให้เราเล่นด้วย
อ๋อ เหมือนมันส่งสัญญาณว่ามนุษย์ถึงเวลาปรนเปรอข้าแล้ว
ใช่เลย นักวิจัยบอกว่าแมวฉลาดมาก มันรู้ว่าการจ้องตาเนี่ยเป็นวิธีที่ได้ผลในการสื่อสารกับมนุษย์ เพราะเรามักจะตอบสนองต่อสายตาน่ารักน่ารักของมัน
จริงด้วย บางทีผมเจอตาแป๋วๆของเจ้าเหมียวปุ๊บ ผมก็ใจอ่อนลุกไปหยิบขนมให้เลย
เห็นไหมนั่นคือพลังของสายตาแมว มันเหมือนมี superpower ในการควบคุมมนุษย์เลยล่ะ
โอเค งั้นถ้าแมวผมจ้องผมเพราะอยากได้อะไรสักอย่าง ผมก็แค่ให้มันใช่ไหม ง่ายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทุกครั้งที่ควรยอมนะ ถ้าแมวรู้ว่าจ้องแล้วได้ของทุกครั้ง มันจะกลายเป็นเจ้าเหมียวจอมบงการเลยนะ
โห กลัวแล้ว แล้วถ้ามันจ้องแบบไม่ต้องการอะไรล่ะ บางทีผมรู้สึกว่าเจ้าเหมียวแค่นั่งมองผมเฉยๆ แบบไม่มีเหตุผล
อันนี้น่าสนใจมาก เหตุผลที่ สาม ที่แมวอาจจะจ้องหน้าเราเนี่ย อาจเป็นเพราะมันกำลังแสดงความรัก หรือผูกพันกับเรา
ฮะ จ้องคือรัก ผมคิดว่ามันกำลังตัดสินผมซะอีกอะ
ไม่ใช่ตัดสินหรอก นักพฤติกรรมสัตว์เขาบอกว่า การที่แมวจ้องตาเราแล้วก็พริบตาช้าๆน่ะ มันเหมือนการจูบด้วยสายตาของแมว
จูบด้วยสายตา โรแมนติกจัง
ใช่ ลองสังเกตดู ถ้าแมวของนายจ้องแล้วก็พริบตาช้าๆ เหมือนทำ slow motion นั่นคือมันบอกว่าฉันรักนายนะมนุษย์
อือหือ น่ารักเกินไปแล้ว เดี๋ยวต้อง request จ้องตากับเจ้าเหมียวดูผมบ้างแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทุกครั้งที่แมวจ้องจะเป็นเรื่องน่ารักนะ บางทีการจ้องอาจแปลว่าแมวรู้สึกไม่มั่นใจหรือระแวงอะไรบางอย่าง
อ้าว ยังไงล่ะ ผมไม่อยากให้เจ้าเหมียวรู้สึกแย่นะ
เช่น ถ้าแมวจ้องเราแล้วหูมันตั้งชัน หรือหางกระดิกแรงๆ นั่นอาจแปลว่ามันกำลังตื่นตัว หรืออาจจะรู้สึกว่ามีอะไรรบกวนมัน
โอเค เข้าใจแล้ว เหมือนมันกำลังเช็คว่ามนุษย์เจ้าจะทำอะไรต่อไป
ถูกต้อง ถ้าเจอแบบนี้ลองสังเกตภาษากายมันด้วยนะ ถ้ามันดูตึงๆ ลองให้พื้นที่มันซะหน่อย อย่าเพิ่งไปจับหรือลูบ
โห แมวเนี่ยซับซ้อนกว่าที่คิดนะ ผมคิดว่าแค่ให้ข้าวให้น้ำก็จบแล้ว
โอ้โห ไม่จบง่ายขนาดนั้นหรอก แมวเนี่ยเหมือนนักจิตวิทยาน้อยๆเลย มันราดเราได้ แล้วมันก็พยายามสื่อสารกับเราด้วย
งั้นถ้าผมอยากสื่อสารกลับล่ะ ทำยังไงให้เจ้าเหมียวรู้ว่า เฮ้ ฉันก็รักแกนะ
ง่ายมาก ลองจ้องตาเจ้าเหมียวกลับ แล้วก็พริบตาช้าๆ เหมือนที่มันทำ วิธีนี้เหมือนการบอกว่า ฉันก็ไว้ใจแกนะ
อ๋อ จริงดิ เดี๋ยวต้องลอง แล้วถ้ามันไม่ยอมกระพริบกลับล่ะ
<laughs> เอ้า ถ้ามันไม่กระพริบกลับก็อย่าไปกดดันมัน แมวบางตัวมันก็ขี้อายไม่ค่อยแสดงออก
เหมือนผมเลย ขี้อายแต่รักจริง ฮ่าฮ่า
เอาอย่ามาแซวตัวเอง แต่จริง ๆ นะ การจ้องตาเนี่ยเป็นวิธีที่มนุษย์กับแมวสร้างความผูกพันได้ดีมาก ๆ เลยเลย
โอเค สรุปแล้วการที่แมวจ้องหน้าเราเนี่ยอาจจะเป็นได้หลายอย่างเลยนะ รักเราบ้าง อยากได้ของบ้าง หรือแค่สงสัยว่าเราทำอะไร
ใช่เลย แล้วถ้าอยากเข้าใจเจ้าเหมียวให้ลึกกว่านี้ ลองสังเกตบริบทด้วย เช่นมันจ้องตอนไหน ทำหน้ายังไง แล้วลองตอบสนองดู
โห ผมเริ่มรู้สึกว่าเจ้าเหมียวของผมเนี่ยเหมือนเพื่อนสนิทเลยล่ะ ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อย
ถูกต้อง การเลี้ยงแมวเนี่ยเหมือนการคบเพื่อนเลยล่ะ ต้องใช้เวลา ต้องเข้าใจกัน
ๆ เอาล่ะ ผมว่าได้ความรู้เยอะเลยวันนี้ ใครที่ฟังอยู่และมีแมว ลองไปจ้องตากับเจ้าเหมียวของตัวเองดูนะ อย่าลืมกระพริบตาช้าๆล่ะ
ใช่ใช่ แล้วถ้ามีเรื่องราวน่ารักเกี่ยวกับเจ้าเหมียว อย่าลืมมาแชร์กับเรานะ
เอาล่ะ วันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะมาคุยเรื่องอะไรดีล่ะ
อื มทำไมแมวชอบนอนบนคีย์บอร์ดตอนเราทำงานดีไหม
โห ไอเดียดี เอาล่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ
ดูแลเจ้าเหมียวดีๆนะ
สำหรับวันนี้อะไรนะทำไมนะ ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ